จุดเดียวเว้ย ตัวเดียวเว้ย ตัวเดียวเว้ย ตัวเดียวเว้ย
ปัญญา ว.2 ปัญญา
รับทราบครับพี่วอน ว่าพรือ
น้ำที่แถวๆ เกาะทวดนี่ ข้างก่อนถึง อบต. นี่ ลึกว่าน้ำจากหูเลย
ลองแลพี่ ตานก็เอาพี่น้อง เดี๋ยวผมเอาอาสาไปช่วย
ลองระดมของพี่น้องของในพื้นที่แรก
ก่อน เดี๋ยวพี่วอนมาประสานมาอีกทีว่าให้ผมทำพรือ เดี๋ยวผมไประดมพี่น้องทางจังหวัดนครเนี่ยที่มาอาสาเราเนี่ยลงไปช่วยทันทีครับ เอาเร็วๆ ไปช่วยพี่น้องกันเร็ว
ไป ไป ไป
ได้ ได้ ได้
เราได้มีการจัดการเปิดครัวกลาง ที่ปากพนังนี่เราเปิดอยู่สองตำบล มีเกาะทวดและก็มีหูหลอ วันนี้ที่เราลงปากพนังเนี่ย เพราะเป็นน้ำท่วมซ้ำซาก วันที่เราเปิดครัวกลาง ทำไมที่เราบอกว่าถุงยังชีพเนี่ย มันแค่ช่วยได้เบื้องต้น แต่พอพี่น้องขาด อย่างเช่นแก๊ส เครื่องไม้เครื่องมือในการหุงต้มเนี่ย เราเคยเจอมา แล้วก็วันนี้เรามาเปลี่ยนกระบวนการว่า เราจะจัดครัวกลางในพื้นที่เกาะทวด และก็พื้นที่หูหลอ ให้พี่น้องเครือข่ายเราเนี่ย ระดับตำบลเนี่ย เปิดเป็นครัวกลาง แล้วก็แจกข้าวแกงให้พี่น้องเรา อย่างน้อยสองมื้อต่อครั้งต่อวัน ด้วยความร่วมมือจากคนในชุมชน ซึ่งได้เห็นภาพลึกๆ ว่าชุมชนเนี่ย มันได้สร้างตัวเองขึ้น ได้มีภาคีร่วม ที่ผ่านมาที่ผมได้เชิญพี่น้องเครือข่ายไปร่วมประชุมเนี่ย หมู่บ้านพื้นที่ละสองคนสามคนเนี่ย เขาบอกประชุมเรื่องอะไรกันนักหนา แต่วันนี้พอเกิดภัยแบบนี้นะครับ ก็คนกลุ่มนี้แหละครับ ที่มาจัดการเบื้องต้นให้พวกเราได้มีกินกันเบื้องต้น แนวร่วมหรือความสุขความทุกข์ของพี่น้องเนี่ย ได้ร่วมกันมาคิดในครัวกลางนี้ ไม่ใช่ว่าเปิดครัวกลางเพื่อแจกข้าวสารกับแกงอย่างเดียว เราได้ขบวนการอีกมากมาย ได้แนวร่วมจากพี่น้องในชุมชนอีกเยอะมากครับ เมืองนครนี่เป็นเมืองที่เป็นศูนย์กลางของภัยพิบัติของภาคใต้ ที่จังหวัดภาคใต้เราเนี่ย เรามีทุกภัย มีทั้งภัยน้ำท่วม อุทกภัยที่เราเรียกว่าน้ำท่วมเนี่ยครับ พายุ ปลาบึกที่เราเคยจำกันได้ ไฟป่า ป่าปลูกควนกลิ้ง และหลายไฟที่หลายอำเภอ และดินโคลนสไลด์ดินโคลนถล่ม เราก็เคยจำกันได้ดี พอมาณวันนี้เนี่ยเราบอกว่าการจัดการของเราเนี่ยโดยภาคประชาชนที่ทำกันเองในรวมกลุ่มกันเองเนี่ย รวมกับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนและมูลนิธิชุมชนไทยเนี่ย ขยับมาได้วันนี้เนี่ย ในพี่น้องเราเนี่ย ได้บทเรียน ในการที่เรารับ พอเรารับแบบนี้เนี่ยเราบอกว่าเรารับไม่ได้เลย วันนี้เราต้องลุกขึ้น เพื่อมาสู้กับภัยพิบัติ ด้วยตัวเราเองโดยชุมชนเอง ซึ่งพอเกิดขึ้นวันนี้เนี่ย เราจริงๆเราบอกว่าการจัด อาสาภัยพิบัตินี่เราบอกว่าเราไม่ได้บอกว่าเรามาสั่งการแต่อยากให้ทุกพื้นที่ที่ทำงานภัยพิบัติเนี่ย ให้ทำงานโดยตัวเอง แล้วก็ มีหลักการเองมีข้อคิดเองเราคาดแม้กระทั่งเรือที่จะมาช่วยพี่น้องณวันนี้ เราคาดแม้กระทั่งเสื้อชูชีพให้สู้อาสาภัยพิบัติของเราเราคาดแม้กับวิทยุสื่อสารซึ่งเราบอกว่าเรามีโทรศัพท์แต่พอโทรศัพท์นี่พอเกิดภัยจริงๆเนี่ยมันจะล่มสัญญาณจะล่ม เราก็เลยคาดอุปกรณ์เรา อุปกรณ์กู้ชีพกู้ภัยเนี่ย ที่เราคาดเกือบทั้งหมดไม่ได้ข้อรองใคร แต่ว่าเราบากข้อรองถ้าว่าพี่น้องมีความสามารถ ที่ว่าอุดหนุนจุนเจือในให้ในทีมอาสาภัยพิบัติของเราตำบลอำเภอไหนก็ได้ อันนี้คือความยินดีของเครือข่ายภัยพิบัติของเราครับ
อยากขอบคุณเครือข่ายภัยพิบัติจังหวัดนครศรีธรรมราชที่มาช่วยเหลือครอบครัวน้องฟาง ขอบคุณมากมากค่ะ
เครือข่ายภัยพิบัติขอขอบคุณสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือพช.ซึ่ง ได้มาช่วยสนับสนุน ในการจัดกระบวนการ และการนุ่นเสริม เงินทุนในการจัดทำครัวกลางของพื้นที่ของจังหวัดนครในครั้งนี้ ครับขอบคุณครับ
เครือข่ายภัยพิบัติคนคอน